สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วค่ะสำหรับอินดี้สาวเสียงดีกระต่าย พรรณนิภากับซิงเกิลที่มีชื่อว่า น้องเป็นแฟนอ้ายได้ไป เนื้อหาจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ตอนนี้กระต่ายก็ปล่อยเพลงใหม่แล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าน้องเป็นแฟนอ้ายได้ไปนะคะ จากปลายปากกาพี่เนมสุรพงษ์นะคะ เนื้อหาเพลงน้องเป็นแฟนอ้ายได้ไป ก็จะเป็นแนวประมาณว่า แอบรักเธอ แอบชอบเธอ ขนาดนี้แล้วเราจะเป็นแฟนเธอได้หรือยังอะไรประมาณนี้ค่ะ แนวหวานๆแนวแอบรักแอบชอบอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นเพลงน่าจะ กลางๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ถือว่าช้าแล้วก็เร็วไปก็เป็นแบบกลางๆอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็คืออยากแบบว่าปรับตัวเองให้มันดูแบบซอฟต์ๆแบบว่าไม่อยากให้เป็นร็อกๆแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบร้องสบายๆชิลๆไปเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะน้องเป็นแฟนอ้ายได้ไป ทางช่องกระต่าย พรรณนิภา Official นะคะ
ใครที่ชื่นชอบสาวกระต่ายร้องเพลงน่ารักน่ารักแล้วก็ซิงเกิลนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย